ันนี้ต้นมะค่านะครับที่เบิกม,มาจากศูนย์เพาะชำป่าไม้ของนองของอุทัยของเรานะครับก็จะต้นประมาณเมตรเศษๆนะครับเพราะฉะนั้นเอามาปลูกไว้นี่นะครับนี่นะครับอันนี้คือมะค่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไม้มาตอกหลักนะครับเพราะฉะนั้นต้นสูงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องใช้หลักตอกแล้วปอมัดนะครับนี่นะครับส่วนต้นเล็กของเราที่ปลูกกระเจาอะไรอย่างนี้ก็อยู่นี่นะครับกระดูนะครับสามแถวนะครับระยะเท่ากันนะครับ